อาม่า มีของเล่นใหม่มาโชว์มา กล้องติดรถยนต์มา
ยี่ห้ออะไรวะ
ยี่ห้อแม็กวิวมา
เออเอาไปลองดู ต้องกระจกต้องเจาะกระจกอีกก็เปล่าวะ
กระจกอะไรล่ะไม่ต้องเจาะมาติดเข้าไปเลยนี่
เฟี้ยวล็อกเสร็จเสียบปุ๊บ เรียบร้อยแล้วครับอาม่าใช่ครับโอ้โหโชว์ยี่ห้อหน่อยฮะ
เบ๊นเนี่ยเองมีใบขับขี่เหรอ
มีดิครับมาทำมาแล้ว
ทำเมื่อไหร่วะ
พูดแล้วอย่าตกใจนะ
เออ
ทำเมื่อเช้านี้ครับมา
ไอชิบหาย ไม่เอาแล้วอย่างนี้มึงขับอย่างนี้กูไม่เอากูลงแล้วกูลงแล้ว
โหทำมาแล้วมา
กูลงแล้ว
อาม่ามันมีอยู่สองแง่งเนี่ยมันมีอยู่กลางกับอันขวาอันไหนมา
อยู่ขวามือขวามือ
เบรกอันขวาแน่นะ
เออ
โอเคเหยียบละ โอ้โห
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
มันไม่ใช่เบรกเนี่ยมาคันแรก
แม่งเร็วกว่ารถเมล์สาย8อีก แม่งขับอย่างนี้นะให้กูไปขับแทนจะดีกว่า